ไม่ต้องกลัวว่าจะล้มเสียหาย แจ๋วครับผม แจ๋วจริง ให้ตัวได้ เป็นยอแปดทิศเลย
อย่างนี้นะครับ
โอ้เร็วมาก
จะสังเกตว่าแนว
ในเมืองไทยดูนะครับ ความรวดเร็ว ผมจะกดสามสอง เรียบร้อยครับ
ครับ
อืมครับ เกลียวเกลียวมันจะครบนะครับ
เอ่อประแจเลื่อนนะครับ ปกตินะครับจะหลวมๆนะครับ แต่ว่าพอเป็นคีมล็อกด้วยเนี่ยจะช่วยให้ การจับน็อตเนี่ยแน่นขึ้นมากนะครับ แค่ว่าครับพามาชมนะครับบูธขายของนะครับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปีนะครับ เรานำสินค้า makita ที่ที่อื่นไม่มีนะครับ cordless ไร้สายตัวที่เอ่อตัวที่หายากในไทยนะครับ มาที่บูธนี้หมดแล้วครับ ในราคาขายส่งครับ เดี๋ยวเชิญนะครับ เชิญดูบรรยากาศรอบๆนะครับ จากบริษัทเมืองน้ำฮาร์ดแวร์จำกัดนะครับผมเครื่องยิง rivet ครับ Made in Japan นะครับ ตัวนี้ราคาประมาณ สองหมื่น กว่าบาท ก็มาโชว์ในงาน ตัวนี้นะครับสำหรับบริษัทที่จำเป็นต้องการใช้นะครับ ยิง rivet ในปริมาณมหาศาลนะครับ ที่ไม่สามารถใช้ rivet มือยิงได้ก็ตัวนี้เลยนะครับผม
อันนี้หนึ่งหนึ่งตัวมันยิงช้าเร็วยังไงพี่ ความความเร็วในการยิงเนี่ยครับ
ความเร็วในการยิงนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปทดสอบให้ดูนะครับผมแต่ว่ายิงได้รวดเร็วมากแล้วไม่เมื่อยมือนะครับ
ครับ
สำหรับช่างที่ ต้องการยิง rivet วันหนึ่งเป็นพันๆตัวหรือหลายพันตัวจำเป็นมากครับที่ต้องใช้ตัวนี้นะครับผม
ใช่ครับ โหสุดยอด
ครับมาชมอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องมือแปลกของบริษัท makita นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเจาะฝ้าแล้วก็เลื่อยฝ้านะครับผมตัวนี้จุดเด่นของมันก็คือนะครับมีห้องเก็บฝุ่นครับมีข้อต่อดูดฝุ่นนะครับ ซึ่งเอ่อเศษผงที่เราตัดเนี่ยจะถูกดูดฝุ่นลงมาตรงนี้ทั้งหมด แล้วก็ ergonomic design นะครับ ตัวนี้สามารถออกแบบตัวนี้ออกแบบมานะครับ ให้จับได้ถนัดมือนะครับ ส่วนลูกค้าที่ใช้จิ๊กซอว์ไป apply ในการตัดที่สูงหนึ่งเลยจะมีฝุ่นนะครับผมแล้วก็เอ่อจะไม่ถนัดนะครับ แต่ตัวนี้ออกแบบมานะครับ
ตัวนี้ประมาณกี่บาทครับ
ตัวนี้ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ถ้าสนใจราคาพิเศษก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับผม
อืม แบตกี่โวลต์นะครับ
ตัวนี้จะมีทั้ง
ตัวนี้
สิบสอง โวลต์แล้วก็ สิบแปด โวลต์นะครับ
อ๋อ
มี สอง
ครับ
ขนาดของแบตเตอรี่ให้เลือกนะครับ แต่ไซส์ก็คือจะไซส์เดียวกัน แต่ว่าเลือกได้นะครับว่าลูกค้าที่มีแบต สิบสอง โวลต์อยู่แล้ว หรือมีแบต สิบแปด โวลต์ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ
ครับ
ตัวนี้ครับห้องดูดฝุ่นครับ จุดเด่นที่ตัวนี้ครับ เวลาเลื่อยแล้วจะไม่มีเศษฝุ่นลงมานะครับผม อันนี้เหมาะมากสำหรับงาน built-in นะครับผม
โอ้ ตัวนี้ก็เห็นแต่ในคลิป
ครับ อีกหนึ่งตัวนะครับผม
ตัวนี้ก็สุดยอด
เครื่องผูกลวดครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องผูกลวดรหัส ดี ที อาร์ หนึ่งแปดศูนย์ แซด นะครับ ปกติลูกค้าที่ไปเห็นเครื่องผูกลวดตามท้องตลาดที่ราคาประมาณ ห้าถึงหกพัน บาทนะครับ เอ่อ จะใช้งานจริงๆ แล้วติดมั่งไม่ติดมั่งนะครับ ใช้ไปได้สักครึ่งม้วนก็ติดนะครับ ตัวนี้ไม่เป็นนะครับของ makita นะครับผม ตัวนี้ราคาประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ Made in Japan นะครับ จะเป็นเครื่องผูกลวดตัวที่ เอ่อเรียกได้ว่า reliable ที่สุดนะครับผมแล้วก็ทนทานนะครับ
อืม
แล้วก็ใช้งานได้จริงๆนะครับสำหรับใช้งานก่อสร้างขนาดใหญ่
ครับ
นะครับ ลูกค้าบางคนบอกว่าราคาค่อนข้างสูงครับ แต่ถ้าเทียบกับค่าแรงพนักงานที่ต้องใช้คนประมาณ ห้า คนถึง สิบ คนในการผูกลวดแล้วเนี่ย ตัวนี้ save ต้นทุนได้มากนะครับผม อันนี้ก็เป็นหนึ่งนวัตกรรมที่เด่นของ makita อีกตัวหนึ่ง
ตัวลวด spool ลวดเราม้วนลวดเข้าเองหรือว่าเป็นของสำเร็จครับ
เอ่อจะเป็นลวดสำเร็จครับจาก makita นะครับ
อ๋อ
ถ้าเทียบกับต้นทุนแล้วไม่แพงครับ ถ้าเทียบกับแรงงานที่ต้องใช้เพิ่มเติมเนี่ย เราสามารถประหยัดคนไปได้มหาศาลครับกับตัวนี้นะครับนะฮะ
ครับ และได้คุณภาพงานสม่ำเสมอด้วย
คุณภาพงานที่ได้เนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกันทุกเส้นนะครับเหมือนกันทุกตัวเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงนู้นนะครับแล้วก็
ครับ โอเคครับ
เอ่อตัวนี้เนี่ย ถ้าใช้คนเราไม่สามารถ
ครับ
control มาตรฐานของความแน่นของลวดได้เลย แต่ตัวนี้สามารถทำได้นะครับผมแล้วก็มั่นใจว่าทุกจุดที่ผูกเข้าไปเนี่ยแน่นแล้วก็ได้มาตรฐานแน่นอนครับอันนี้ฮะ
อืม ครับ ครับ
ครับผม
โอเคครับ
ครับมาดูตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นปั๊ม vacuum ครับ เป็น vacuum สุญญากาศนะครับสำหรับช่างแอร์นะครับ แต่ตัวนี้จุดเด่นของมันคือขนาดที่กระทัดรัดมากครับ
อืม
แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น high-end อีกตัวหนึ่ง ราคาก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ทำงานบนที่สูงครับ ปกติ vacuum ไฟฟ้าตัวหนึ่งไม่กี่พันบาทนะครับ แต่ตัวนี้หลักหมื่นนะครับ แต่ว่าสำหรับงานบางงานเนี่ยจำเป็นต้องใช้ครับสำหรับ vacuum ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น vacuum ที่น่าจะเล็กที่สุดนะครับผมแล้วก็ ใช้งานได้สะดวกที่สุดด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถือได้ด้วยมือเดียวนะครับผม
อืม
นะฮะ
ตัวเล็กมาก
โอเคครับ คราวนี้เรามาดูตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น ดี เอส ซี นะครับหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ตัดเหล็กเส้นนะครับด้วยไฮดรอลิก เป็นตัวตัดเหล็กเส้นด้วยระบบไฮดรอลิกนะครับ ปกติการตัดเหล็กเส้นทั่วๆไปนะครับ ลูกค้าบางคนใช้ตัวเครื่องเจียร์นะครับในการตัด ซึ่งมันจะทำให้ตัว กรณีเราตัดเสาเข็มเนี่ยไอความร้อนของการความร้อนของการตัดเนี่ยจะทำให้ คุณสมบัติของเหล็กเปลี่ยนไปนะครับ แต่ว่าด้วยการดันแบบ cold cutting ตัวนี้นะครับ เป็นการดันให้ขาดนะครับ โดยใช้แรงอัดของปั๊มไฮดรอลิกตรงนี้นะครับ ก็ ปั๊มไฮดรอลิกตัวนี้จะทำให้ราคาตัวนี้ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่า เอ่อเนื้อเหล็กเนี่ยจะไม่สูญเสียความสามารถหรือ strength ออกไปเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ ในตามใช้งานที่เป็นหัวเสาเข็มเนี่ยตัวนี้จำเป็นมาก เพราะว่าการที่ ถ้าคุณจะใช้เครื่องเอ่อตัดเหล็กไฮดรอลิก โดยใช้ที่เสียบไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นอันตรายนะครับ บางครั้ง หลุมเสาเข็มมีน้ำท่วม มีน้ำขัง ก็จะเกิดปัญหาได้นะครับ จากการช็อตของไฟฟ้า เอ ซี นะครับ แต่ถ้าเป็น ดี ซี เมื่อไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับหมดปัญหาเรื่องนั้นทันที เรื่องความปลอดภัยก็เยี่ยมมากครับ ครับผมนะฮะ ตัวนี้ตามไซต์งานก่อสร้างใหญ่ๆก็เริ่มใช้กันแล้วนะครับสำหรับลงไปตัดหัวเสาเข็มนะครับผมเพราะว่าเอ่ออย่างที่แจ้งไปแล้วครับเอ่อเครื่องเจียร์ไม่สามารถทำได้นะครับเพราะว่าเพราะว่าเหล็กเส้นโครงสร้างแต่ละตัวเนี่ยจะค่อนข้างสูญเสีย เอ่อคุณสมบัตินะครับในการคุณสมบัติในความแข็งแรงจากการใช้ความร้อนในการตัดนะครับตัวนี้นะครับเป็นไฮดรอลิกดันให้ขาดเลยนะครับมาดูเลยครับตัวนี้นะฮะ นะฮะ
อื
อ่าชุดนี้จะเป็นชุดปั๊มไฮดรอลิกครับผมนะฮะจากกำลังของมอเตอร์สว่านนะครับผมแล้วก็ดันออกมานะครับ
ม ตัดได้เร็วด้วย
ตัดได้เร็วมากครับตัวนี้
อันนี้ระยะไอขนาด diameter ของเหล็ก
diameter ประมาณยี่สิบมิลครับ
ยี่สิบมิลเกรดฟอย
นะฮะของเหล็กเส้นนะครับเหล็กเหล็กพวกหัวเสาเข็มสบายๆเลยครับผมนะฮะ
ครับ โอเคครับพี่
ครับเดี๋ยวพามาชมตัวอื่นกันต่อนะครับพามาชม
ครับ
ครับมาชมอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นเครื่องตัดคอนกรีตนะครับหล่อน้ำนะครับที่ใช้แบตเตอรี่ครับเป็นเครื่องตัดคอนกรีตที่ขนาดเล็กที่สุดนะครับแต่ว่าแล้วก็สะดวกที่สุดนะครับใช้แบตเตอรี่สองก้อนครับ สามสิบหกโวลต์นะครับตัวนี้
ก็คือ สิบแปด โวลต์สองก้อน
สิบแปดโวลต์สองก้อนครับ
ครับ
ดี ซี อี ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับตัวนี้ใช้ใบขนาดเก้านิ้วนะครับพร้อมตัวนี้ครับน้ำเลี้ยงด้วยนะครับผม อ่า
น้ำตัวนี้ก็เป็นเสียบก๊อกธรรมดาอย่างเงี้ยพี่นะ
ครับ ใช่ครับเป็นเสียบปั๊มเอ่อเสียบก๊อกธรรมดานะครับเพื่อเลี้ยงเพื่อหล่อน้ำตัวนี้แค่นั้นเองที่จะใช้ใบเก้านิ้วคอนกรีตมาตรฐานนะครับสามารถใช้ได้เลยแล้วค่อนข้างเบามากครับตัวนี้นะฮะมี
อ๋อ อ๋อ
indicator บอกนะครับกำลังของแบตเตอรี่นะครับตัวนี้นะฮะ เป็น brushless motor ด้วยนะครับตัวนี้นะฮะเอ่อเป็นเรียกได้ว่าเป็นเป็น portable cutting machine นะครับ
ผมขออนุญาตจับหน่อยได้ไหมพี่หนัก
เป็นคอนกรีต portable อ้าวเอาเลยครับ
หนักแค่ไหน อุ้ย เบาครับ ประมาณขวดน้ำสองขวด ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร เบามาก เนี่ย มือเดียวได้เลย ไม่หนักครับ ครับผม
โอเค
อ่ะ ครับผม
โอเคครับตัวนี้ก็มาชมกันอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นเครื่อง ขัดฝ้านะครับหรือเครื่องขัดผนังนะครับของ Makita เป็น ดี เอส แอล แปดร้อยนะครับตัวนี้จุดเด่นของมันคือการใช้กระดาษทรายขัดฝ้าครับตัวนี้ฮะ นะครับแล้วก็จะมีที่ดูดฝุ่นคือการขัดฝ้าที่ผนังเนี่ยปกติเราใช้กระดาษทรายขัดนะครับมันก็จะฟุ้งกระจายแต่ตัวนี้ครับมีร่องดูดฝุ่น
อืม อื
รอบๆครับตัวนี้ครับนะฮะ
ม ขัดไปดูดไป
ขัดไปดูดไปแล้วก็ฝุ่นที่ออกมาเนี่ยจะน้อยมากนะครับ
ขัดตรงนี้
นะฮะแล้วก็ก้านตัวนี้
อ๋อ มันให้ตัวได้หมด
ใช่ครับ ก้านตัวนี้สามารถเปิดยืดได้
อ๋อ โอ้โหเจ๋งมาก
เปิดยืดได้นะครับสำหรับขัดเพดานนะครับ หรือว่าขัดผนังได้หมดครับ
ทางนี้
ครับ จะลดฝุ่นแล้วก็ลดปัญหาของ ฝุ่นในที่ทำงานได้เยอะมากครับตัวนี้
อืม ให้ตัวได้
นะฮะ
เป็นยอแปดทิศเลย เหมือนยอเพลารถยนต์ เจ๋งเจ๋ง
เอ่อส่วนของ Accessory นะครับที่มากที่สุดในไทยนะครับ เราสต็อก Accessory เยอะมาก ของที่เรานำมาโชว์ในงานนะครับ ยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่โชว์รูมเรานะครับ สต็อกที่นี่เรานำมาบางส่วนเท่านั้นนะครับ มาดูตัวเด่นๆกันก่อนนะครับ นะครับ ตัวเด่นๆนะครับ ประแจเลื่อนคีมล็อกครับ ตัวนี้นะครับมีรีวิวกันไปหลายรอบนะครับ
อืม
ประแจเลื่อนคีมล็อกนะครับ ตัวนี้นะครับมาเห็นนะครับ ก้านสีดำหล่อขึ้นนะครับ ใหม่ขึ้นนะครับ แล้วก็หล่อขึ้นนะครับ เป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรามาโชว์ในงานนี้แล้วมาจำหน่ายในงานนี้แล้วนะครับผมนะฮะ ประแจเลื่อนคีมล็อกครับ ตัวนี้นะฮะ เป็นลูกผสมระหว่าง ประแจเลื่อนนะครับ แล้วก็คีมล็อกนะครับ รวมสมบัติของ เอ่อประแจเลื่อนนะครับ ปกตินะครับจะหลวมๆนะครับ แต่ว่าพอเป็นคีมล็อกด้วยเนี่ยจะช่วยให้ เอ่อการจับน็อตเนี่ยแน่นขึ้นมากนะครับ แค่ว่า แค่ขันให้แน่นนะครับ แล้วก็บีบลงไปคีมล็อกนะครับ จะไม่ทำให้เหลี่ยมเสียนะครับ ตัวนี้ นะฮะเหมาะสำหรับเอ่อ เหมาะสำหรับ fitting นะครับที่เป็นอลูมิเนียมทองเหลืองหรือทองแดง อันนี้คือจำเป็นเลยนะครับอลูข้อต่อท่อแอร์นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ประแจเลื่อนเนี่ย กรณีผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย เหลี่ยมเสียทันทีนะครับผมแล้วก็ ข้อต่อทองเหลืองมันจะมีโอกาสบี้ได้ถ้าเราใช้ปากตายธรรมดา แต่ใช้ตัวนี้ครับแน่นมากนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะไม่ทำให้เหลี่ยมเสียครับนะฮะตัวนี้จำเป็นมากๆสำหรับช่างแอร์ครับ
อืม
นะฮะครับโอเคกับเครื่องมือนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นไฮไลท์ของ makita อีกตัวหนึ่งนะครับในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ ตัวนี้จะอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับสำหรับตัวเครื่องเปล่านะครับ เป็นเลื่อยวงเดือนตัดเหล็ก ดี ซี เอส ห้าห้าสาม นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตัว วงของการตัดเนี่ยจะหมุนขึ้นข้างบนนะครับ เพื่อเก็บฝุ่นในนี้นะครับ เก็บเศษเหล็กเข้าไปในนี้นะครับ ปกติ ดี ซี เอส ห้าห้าหนึ่ง รุ่นเก่านะครับ มันจะมีปัญหานะครับเรื่องเศษเหล็กที่ตัดมาแล้วนะครับ ย้ำนะครับ ตัวนี้เป็นเลื่อยวงเดือนตัดเหล็กนะครับ โดยใช้ใบคาร์บาย cold cutting นะครับ ตัว cold cutting เนี่ยจะลักษณะตัวใบจะไม่เหมือนใบเลื่อยวงเดือนทั่วๆไปนะครับ จะเป็นใบคาร์บายนะครับของ makita ตัวนี้เราเคย test นะครับ ตัดเหล็ก beam หนา หกถึงเจ็ด มิลสบายๆนะครับผ่าและงานสวยมากนะครับ
ครับ
การตัดแบบ cold cutting จะไม่เหมือนการตัดโดยใช้ใบเจียทั่วๆไป ซึ่งจะทำให้เกิดรอยไหม้ แต่ cold cutting นะครับ แต่ cold cutting นะครับ จะได้รอยตัดที่สวยเนียนนะครับ แล้วก็ไม่มีเสี้ยนนะครับ ตัวนี้นะครับ
ไม่มีครีบเสี้ยน แล้วก็ไม่มีรอยไหม้ที่แนวเชื่อม
ใช่ไม่มีรอยไหม้ด้วยครับ
ความร้อนสะสมที่แนวตัดจะแทบไม่มีเลย
แทบไม่มีเลยใช่เป็น
เอามือเอามือจับได้เลย
เป็น cold cutting นะครับ ตัวนี้
ใช่ครับ
คราวนี้เรามาพูดถึงใบนะครับ ใบของ makita นะครับ
ครับ
มีให้ท่านเลือกหลากหลายเลยนะครับสำหรับใบตัวนี้เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับนะครับแพนมาตรงนี้เลยนะครับ ใบอุปกรณ์เสริมของ makita นะครับ อย่างตัวตะกี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเอ่อผมเรียกมันว่าใบ efficiency cut นะครับของ makita นะครับตัวนี้นะฮะจะสังเกตว่าเรามีหลาย option หลายสเปคให้เลือกนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาตัดท่อโดยตรงนะครับ แล้วใบ efficiency cut ดียังไงนะครับ ใบ efficiency cut ออกแบบมาให้ทนทานรอยสวยนะครับ แล้วก็ประหยัดแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ร่องของแนวตัดเนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากนะครับ ตัวปกติเลื่อยวงเดือนทั่วๆไปนะครับใบเลื่อยวงเดือนทั่วๆไปจะอยู่ประมาณ สอง มิล สองจุดสอง หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดห้า แล้วแต่แต่ตัวนี้ครับ ศูนย์จุดเก้าห้า มิลลิเมตร
อ๋อคลองเลื่อยเขา
ครับของเลื่อยเขาแคบมากนะครับผมแล้วก็รอยเนี่ยค่อนข้างสวยมาก
คลองเลื่อยในการตัด แคบมาก
แล้วก็ค่อนข้างเรียบมากนะครับ จะสังเกตคุณสมบัติใบเนี่ยครับจะเป็นใบ metal สองตัวนะครับ ประกบกันนะฮะ
อืม ครับ
ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ค่อนข้างแข็งมาก ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่
ที่ยืดหยุ่นได้
ยืดหยุ่นได้ แล้วก็มีตัวร่องลด
ครับ ลอง
แรงสั่นสะเทือนนะครับผม
ใช่ ไม่งั้นใบมันจะแตกในอนาคตตัดไปเรื่อยๆ
ใช่ฮะ นะฮะ ครับนะครับ ตัวนี้มีหลายรุ่นมากๆครับใบละประมาณพันกว่าบาทนะครับผมจะมีให้เลือกหลากหลายเลยตัวนี้จบ
นี่ครับ ตัวที่อยากลองอีกตัวหนึ่งก็คือตัวย้ำรีเวทนะครับ ตัวนี้เป็นตัวไฟฟ้าเหมือนที่พี่เขาบอกว่ามันเป็นงานพรีเมียมที่ อ่า ดูหน้าตาอาจจะเรียบๆนะครับ กิ๊บไม่มียาง แล้วก็รูปแบบแบบค่อนข้างดั้งเดิมญี่ปุ่นหน่อย แต่ว่าความ อ่า ตัวที่เด็ดของเขาก็คือมันมันค่อนข้างที่จะหาใช้ยากนะครับ ในเมืองไทยดูนะครับ ความรวดเร็ว ผมจะกดสาม สอง เรียบร้อยครับ
ตัวนี้เวลาเอียงอ่ะครับมันมันจะตกลงไปในนี้ด้วย
ใช่ครับ ก็คือยิงเสร็จมัน มันเหมือนกับว่ามันจะถอยไอ้เนี่ยครับก้านจะถอยเก็บในนี้เอง แต่ในกรณีที่แบบ อ่า แนวดิ่งอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเข้าไม่ทัน มันจะคาตรงนี้ แต่เวลาเราเสียบเสียบเข้าไปใหม่ก็จะดันไปเองนะครับ เนี่ยจะดันหล่นไปเอง ก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ โอเค นะครับ ตัวนี้แจ๋วมากครับ สิบแปดโวลต์ ส่วนตัวนี้ก็นะครับ บล็อก
ตัวนี้เป็น ดี ที ดับเบิลยู สามร้อย
ครับ
นะฮะ
เป็น brushless นะครับ ดี ที ดับเบิลยู สามร้อย ไร้แปรงถ่าน น่าจะเป็นรุ่นท็อปไหมครับพี่
ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดในบรรดาตัวเล็ก
อ๋อครับ
สามร้อย
อ่า หนึ่งทับสอง
ใช่แต่ว่าจริงๆมันมีตัวใหญ่กว่านี้ก็มี
ครับ เหมือนที่ดูตรงนู้นนะ
ใช่ใช่นะฮะ
เอา เอาใส่ไว้ก่อน ครับ
โอเคต่อ
โอเค ครับ
อันนี้ใช่ไหม
อีกทีหนึ่งครับ โอเคพี่
โอเคนะฮะ ครับมาชมฟังก์ชันของเครื่องผูกลวด makita กันนะครับตัวฟังก์ชันแรกนะครับตัวแรกเลยนะครับจะเป็นลักษณะการกดปล่อยนะครับโดยใช้สวิตช์นะครับ อย่างนี้นะครับ
โอ้เร็วมาก
จะสังเกตว่าแนวลวดนะครับแล้วก็ความรวดเร็วเนี่ยเท่ากันแล้วก็เสมอกันแล้วก็แรงตึงเท่ากันทุกตัวนะครับผมนะฮะคราวนี้มาชมตัวโหมดที่สองกันนะครับ โหมดที่สอง โอเคครับเป็นโหมด auto นะครับโดยใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับแค่กดค้างไว้นะครับแล้วก็ แล้วก็ แค่กดค้างไว้นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ตัวนี้จะทำงานครับเวลาคล้องแล้วก็จะผูกลวด auto นะครับเป็นสองโหมดนะครับนะฮะแล้วแต่เลือกใช้นะครับแต่ว่าสังเกตได้ว่า นะครับ
แน่นเลยนะครับ อืม
ง่ายและเร็วมากๆนะครับสำหรับตัวเครื่องผูกลวดตัวนี้นะครับ
เร็วมาก แนวละหนึ่งวินาทีโดยประมาณ
นะฮะ
อันนี้ก็คือเป็นสว่านรุ่นใหม่ครับเป็นสี่สิบโวลต์ ติดด้วยแบตเตอรี่สี่แอมป์นะครับ เป็นสว่านโรตารี่นะครับ สี่สิบโวลต์ที่มีตัวชุดนี้ เป็นชุดเก็บฝุ่นนะครับมันจะดูดฝุ่นเก็บเข้ามาฟืบเข้ามาในนี้ ทำให้ในการทำงานในที่สูงหรือว่าเจาะในที่ที่เราต้องการให้ฝุ่นไม่ฟุ้งเนี่ยค่อนข้างสะดวกครับดอกตัวนี้ก็ประมาณสิบสี่มิลครับหัวเจาะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวผมลองดูนะครับ เอาสักรูหนึ่งเอาตรงนี้ก็ได้อ่ะสามสอง นะครับพอแค่นี้ก่อนเสียงมันดังครับเกรงใจงานเขา
ได้เลยพี่ได้เลย
ครับเอาอีกทีนะครับ นะครับได้ยินนะครับเสียงเครื่องดูดฝุ่นเขาจะทำงานแล้วทำให้นี่ครับมาสังเกตในรูครับ ในรูจะสะอาดฝุ่นแทบไม่มีเลย นะครับเนื่องจากตัว นะครับเนื่องจากตัว ชุด เก็บฝุ่นตัวนี้ครับคอยช่วยอยู่ทำให้ไม่ฟุ้งนะครับ โอเค
ครับคราวนี้มาตัวเครื่อง punching นะครับผมเป็น ดี พี พี นะครับเป็น punching นะครับตัว สองร้อย ดี นะครับเป็นตัวเครื่องปั๊มรูเหล็กนะครับโดยใช้ปั๊มไฮดรอลิกเหมือนกันนะครับตัวนี้นะฮะเดี๋ยว มองลองดูที่แม่ปั๊มนะครับแล้วก็ตัวไดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบนะครับปั๊มเหล็กได้สูงสุดนะครับตามสเปคก็ประมาณแปดมิลนะครับผม
อ๋อเป็น อันนี้เป็นพันชิ่งเจาะรู
ใช่เป็น punching เจาะรูครับ ครับ นิ่มๆเลยนะฮะ ลองอีกรอบ
สวยครับ
ครับ ตัว punching นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ราวๆ หกถึงเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ราคานะครับ ถ้าสนใจก็สอบถามทักมาได้นะครับ เป็น punching นะครับไฮดรอลิกนะครับ โดยใช้แบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ของ makita นะครับ ตัวแบตเตอรี่ของ makita สิบแปด โวลต์ตัวนี้นะครับ จะรองรับเครื่องมือตอนนี้กว่า สามร้อย รุ่นแล้วนะครับ ถ้าคุณมีแบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ของ makita ชุดเดียวเนี่ย สามารถใช้กับเครื่องมือ makita ตอนนี้ได้ประมาณ สามร้อย กว่ารุ่นนะครับ แล้วก็จะมีออกมาเรื่อยๆในอนาคตอีกนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมนะครับ ตัวไฟฉายทุ่นตัวที่แปลกที่สุดในงานครับ มาครับ ตัวนี้นะครับเป็นไฟฉายทุ่นนะครับผมเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นอุปกรณ์ส่องสว่างโดยใช้แบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ สองก้อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมี
ครับ
เอ ซี ด้วยนะครับ จะสามารถใช้ไฟบ้านได้ด้วยนะครับผมครับจุดเด่นของมันนะครับ
อ๋อ
มีหลากหลายนะครับ ตัวนี้มีโหมดหลายโหมดนะครับ
ครับ
เขาน่าจะไม่ได้ใส่แบตเตอรี่ไปอ๋อ้
โอ สุดยอดเลย
นะฮะนี่ครับปรับความแรงนะครับผมได้สามระดับนะครับผมนะฮะแล้วก็นะครับปรับให้ส่องหนึ่งข้างสองข้างนะครับ ข้างเดียวสองฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ แล้วก็จะสามารถปรับเฉพาะด้านบนได้ด้วยนะครับ แต่จุดเด่นของมันไม่ใช่แค่นี้ครับ จุดเด่นของมันคือเวลาเราตั้งไฟทำงานในไซต์งานทั่วๆไปนะครับผมแล้วเวลาเราเดินชนนะครับ
ไม่ต้องกลัวว่าจะล้มเสียหาย แจ๋วครับผม แจ๋วจริง คนออกแบบผลิตภัณฑ์makitaต้องชมเลยครับ คิดเยอะมาก
ตัวนี้ก็กำลังนำเข้ามานะครับ จะมีเข้ามาจัดจำหน่ายในเร็วๆนี้นะครับผม
ยังไม่ทราบราคาใช่ไหมพี่
ยังไม่ทราบราคาครับตัวนี้นะฮะ
โอ้เจ๋งมาก
ครับ เดี๋ยวพี่เปิดดูได้เลยมันมีมันมันใส่แบตเตอรี่
อ๋อ ใส่อันเดียวก็ได้แบตเตอรี่
ใส่อันเดียวได้ แต่ว่าใส่สองอันก็ได้เออ
ใส่สองอันก็ได้ มีเสียบปลั๊กได้ด้วยเหรอพี่
ใช่
เป็นเป็นที่ใส่แบตเตอรี่ครับ ตรงนี้ตำแหน่งใส่แบตเตอรี่ สามารถใส่ run run ได้ทั้งก้อนเดียวแล้วก็สองก้อนครับ แล้วก็สามารถที่จะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นี่เป็น reset field
พี่
ไฟเข้าครับ
อ่า เอ ซี
โอเคครับ อันนี้คือไฟ เอ ซี เข้ามาจ่ายให้ตัวนี้ได้นะครับ เจ๋งมากเลย สายตัวนี้ครับ สายมันเป็นแบบเป็นยางอ่ะ มันนุ่มนวลทำให้น่าใช้ด้วย เหมาะกับงานช่างครับ แจ๋วมากเลย
นะครับ ตะกี้เรามีแนะนำนะครับตัว เครื่องตัดนะครับเครื่องผ่าคอนกรีตนะครับโดยใช้แบตเตอรี่สองก้อนไปแล้วนะครับคราวนี้เราจะมาแนะนำใบนะครับอเนกประสงค์อีกใบหนึ่งนะครับผมเรียกว่าใบ Rescue ของ makita นะครับตัวนี้นะฮะ ใบ Rescue ของ makita ตัวนี้ออกแบบนะครับให้ตัดได้นะครับคอนกรีตเหล็กแล้วก็แก้วนะครับเหมาะสำหรับงานกู้ภัยนะครับหรืองาน งานกู้ภัยนะครับหรืองานกรณีที่เกิดอุบัติภัยนะครับขึ้นมานะครับก็สามารถตัดได้ปกติทั่วๆไปใบตัดคอนกรีตจะไม่สามารถตัดเหล็กได้นะครับหรือใบตัดเหล็กก็จะไม่สามารถตัดคอนกรีตได้นะครับแต่นะครับใบนี้นะครับจะสามารถตัดได้ทั้งเหล็กคอนกรีตแล้วก็แก้วนะครับหรือกระจกก็สามารถผ่าเข้าไปได้นะครับ
อืม ใช่
โอเค
อืม ครับ แล้วก็เครื่องพวกนี้มันเหมาะกับงานกู้ภัยจริงๆเหมือนกับว่า มันพกไปหน้างานง่ายนะครับ ไม่ต้องใช้แหล่งจ่ายไฟ จากจากปลั๊กหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็สามารถที่จะจ่ายไฟจากแบตเตอรี่ได้เลย แล้วพกไปที่หน้างานที่แบบสมมติ ถ้ามีเหตุที่มันอยู่ที่แบบ อ่าพงหญ้าลึกลงไปหรือว่าที่อื่นๆนะครับ ที่สูงที่ต้องไปที่แบบโดนตัดไฟไปแล้วอย่างเงี้ยครับเหมาะเหมาะมากนะครับ แต่ก็อาจจะไม่เหมาะกับงานที่ต้องเกิดประกายไฟนะครับ จะไม่เหมาะอาจจะต้องเป็นครีมตัดไฮดรอลิกที่ไม่เกิดประกายไฟ แต่ตัวนี้นะครับก็ครอบคลุมถึงผมว่าประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ในการใช้งานตัดทั้งหลายนะครับ งานช่างไฟชอบเลย
โอเคครับ
เดินท่อ
งานช่างไฟนะครับงานเดินท่อหรือว่างานเดิน
รางเดินราง
triangle นะครับหรือเดินเดินท่อตามโรงงานนะครับตัวนี้เหมาะมากครับ
ใช่ครับ
stud cutter ครับ เอ่อโดยทั่วๆไปนะครับเวลาตัดโดยเครื่องเจียร์นะครับหรือตัดโดยเลื่อยนะครับเกลียวจะเสียนะครับและไม่สามารถใช้งานได้นะครับแต่ตัวนี้ครับ
อืมครับ เกลียวเกลียวมันจะครบนะครับ จะเริ่ม จะทำให้เริ่มใส่ตัวเมียเข้าไปง่าย เกลียวจะไม่ล้มเหมือนกับ ตัดด้วยเจียมือถ้าเกิดตัดไม่ไม่ดีเนี่ย หรือว่าลบเหลี่ยมไม่เป็นอ่ะ มันจะเสียเกลียวเลย นะครับ
ครับแล้วก็ตัวนี้ ergonomic design นะครับสามารถออกแบบนะครับให้ตัดนะครับในลักษณะอย่างนี้ครับ นะฮะ
อืม ครับ นุ่มมากตัดตัวนี้ประมาณสามทับแปด สามทับแปดแล้วก็เกลียวนะครับ สังเกตดูตัวนี้ก็ พี่เขาไม่ได้เล็งนะครับ เวลาตัดแต่เกลียวก็สมบูรณ์นะครับ ใช้งานได้ดีเหมือนเดิม ครับ